สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนนะครับ มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม 7 วัน 7 ดันนะครับเป็นกิจกรรมที่ น้องทุกคนนะครับ สามารถมีชุดเทคได้ภายในสัปดาห์เดียวนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีเนาะสำหรับคนที่มีแล้วนะครับ ขาดเหลืออะไรก็สามารถลงไปเอาได้เลยสำหรับ 7 วันนี้นะครับผม วันแรกนะครับ เรามาดู dungeon กันเลย dungeon แรกนะครับ จะเป็น dungeon หมาป่านะครับ ของที่ drop นะครับ จะเป็นตามนี้เลย ต่อมาของที่พี่เตรียมไปนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นี่นะครับ ชุดเทคที่พี่ใส่1ชุดนะครับ แล้วก็ ชุดเหล็กสำรอง1ชุด โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราไปดูกันใน dungeon เลย ตอนนี้นะครับ พี่อัดอยู่ที่ทำงานเนาะ เอา เอ้ย คือเป็นยังซี่เหรอ dungeon เฮ้ย ที่มีอยู่ที่ไหนเนี่ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองวิ่งดูดิ ล่วงครับล่วง ดูดิจะล่วงไปไหน โอ้ ล่วงไปไม่มีที่สิ้นสุดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยน้องดู มันบั๊กไงวะ ดูดิมันจะไปสิ้นสุดตรงไหนน้องอะ ถึงแล้ว แต่ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับผมต้องใส่รถวงโคจรมาดวงจันทร์ว่ะ โอเคเอาใหม่ เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่ครับผม โอเคครับผมน้องกลับมาแล้วคราวนี้ไม่บั๊กว่ะ ห้องแรกที่พี่จะพาไปนะครับ คือห้องของไอ้งูเนาะจะเป็นห้องยาวๆนู้นนะตรงนู้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้นะครับพี่อัดอยู่ที่ทำงานเนาะเผอิญนั่งอยู่ข้างๆกำแพงโรงงานเนี่ยครับถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผมถ้ามันเยอะเกินไปก็จะ อัดใหม่แหละแต่ถ้าไม่เยอะเกินไปก็จะขอลงตามนี้นะครับ คืนนี้ทำงานกะดึกครับผม งูนี่อยากให้ฉกเลยนะครับผมเพราะว่าค่าสลบอะ งูเป็นสัตว์ที่แบบว่า ทำค่าสลบได้อุ้ย ได้สูงแล้วไว ลองจากไอ้อุ้ยไม่วิ่งเรา ทูดอนเลยนะครับผม สมาธิสมาธิสมาธิ คือพี่ยังไม่ได้ลงมารีวิวนะเพราะพี่เวลาน้อยมาก ดูยิงพี่ถูก ยิงเข้าไปดิบังอีกเอา อยู่ไหนวะเนี่ย พลาดพลาด ดอกไปหนึ่งดอก ไหนวะ มี3ตัวน้อง ทำไมยิงไม่โดนวะ ยิงเข้าไป หลบมุมเปลี่ยนมุมก่อน มันบัง ไหน ตัวยังยาวยิงไม่โดน เฮ้ยไม่ตายวะ พี่ว่าพี่หนีก่อนดีกว่าวะ อย่าโดนฉกนะน้องพยายามอย่าโดนฉกเพราะว่าถ้าโดนฉกอะหลับทันทีครับผม นะ ไปชุดหนึ่งครับผม ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องควบคุมอุณหภูมินะครับถ้าดูจากไอคอนน่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วกระโดดอุ้ยโดน หิวน้ำอีกลืมเอาน้ำ อีกสองตัวอีกสองตัวน้อง ลืมเอาน้ำมาไว้ที่ hotbar ถ้าน้ำหมดอย่างนี้นะครับโดนฉกปุ๊บรับรองหลับทันทีแน่นอน เพราะว่าถ้าน้ำหมดค่าสลบนี่ขึ้นไวเป็น2 เท่านะครับ โอเคหมดยัง อีกตัวหนึ่งอะอยู่ไหนอะ หลับไปดิเอ้าหลับวะน้อง ผ่านพอดีเรียบร้อยเลย โอเคครับ หลับได้ก็ตื่นได้โชคดีนะว่าแบบ ยิงตัวสุดท้ายมันแล้วอะดังนั้นนะ หลับไม่ตื่นแน่นอน ถ้าดูจากแผนที่นะครับห้องนี้จะมี ของพรีเมียมอยู่ตรงนี้1กล่อง ใช่ไหมไปดูกัน ของพรีเมียมจะเป็นกล่องนี้ เอาไม่ใช่เหรอ เอาเข้าผิดทางอะน้องคนละฝั่งเลยอะ ฝั่งนู้นนี่หว่า กล่องนี้ครับผมของพรีเมียม ถูกต้องครับผม ได้มาเป็นปลอกคอนะครับแล้วก็ไป ห้องถัดไปนะครับจะเป็นห้องของไอ้ อะไรวะ อุ๊ย รีบจัดน้องอุ๊ยเอ้ยอีก2 ทีโดนได้ไงวะ พี่มีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวไงตรงนี้จะเป็นประตูตื้มตั้มนะครับรู้สึกว่าจะเป็นตื้มหายนะ โอเคไปเลย มา ดาบครับถ่ายชุดเทคนี่แหละ อ๋อห้องนี้มันจะเนิร์ฟความเร็วน้องเราจะวิ่งช้าลงเนาะ มาฟันฟัน ฟันฟันโอเค อยู่มุมห้องเลยครับ น่าจะวิ่งหนีไม่ทันหรอก ฟันอย่างเดียวครับผม ฟันฟันฟันโอเคเรียบร้อย2 ชุด น่าจะมี4 ชุดนะครับ ในห้องนี้จะมีของเทคอยู่ด้วยนะ พี่พามานี้ก่อนคือมาของเทคนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปห้องหมาป่าเพื่อเอากุญแจ โอเคอีก1 ชุดครับ ศพหายเกลี้ยงเลย ฟันอุ้ยหายล่างหาย โอเคเรียบร้อยครับผม นี่นะครับห้องนี้มีกล่องแค่กล่องเดียว ซึ่งก็จะเป็นของเทคเลย ถ้าน้องคนไหนนะครับที่อยากต้องการ ของเทคอะไรเนาะพี่แนะนำให้ออกไป save ก่อนนะครับสำหรับออฟไลน์ แล้วก็มาวนเปิดจนฝ่าจะได้ของที่ต้องการนะครับ อันนี้ได้เป็นเทคหมวกนะครับผม โอเคต่อไปเลยไปห้องหมาป่านะครับเพื่อไปเอา กุญแจกันเนาะเดี๋ยวไปเจอกันหน้าห้องหมาป่าเลยครับ โอเคครับตอนนี้พี่อยู่หน้าห้องหมาป่าแล้ว พี่เพิ่งรู้ตัวพี่ลืมกินยา ทั้งยาวิ่งทั้งยาเพิ่ม damage เลย โอเคหมาป่ามา ธนูก่อนก็ได้มะ เรียบร้อยครับผมร่างหายไปเลยครับ มันไม่ให้เก็บชิปยังไงวะร่างหายไปเลย มีกี่ตัวเนี่ย2 ตัวเองเหรอ เอายิงดิ ยิงดิ เอาทีเดียวตายเลยน้อง อะไรวะคือตายง่ายแท้ ดูนอนอ้าปากโอเคครับไปเอากุญแจกัน กุญแจน่าจะเป็นกล่องนี้นะ ถูกต้องครับผม เรียบร้อยสำหรับของพรีเมียมนะครับ น้องก็ดูจากแผนที่แล้วก็ไปเอากันได้เลยเนาะ พี่ขอพาไปเอาของเทคเนาะแล้วก็กุญแจแล้วก็ห้องบอสนะครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้กุญแจมาแล้วก็กลับมาจุดเกิดนะครับผมแล้วเราจะมี ห้องที่เป็นประตูสำหรับใช้กุญแจไขเข้าไปเลย แล้วก็มาบังคับทางบังคับให้มาห้องนี้อยู่แล้วเนาะ โอเค เติมน้ำก่อน ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องไอ้นกน้อยหน้าตาน่ากลัวละมันชื่ออะไรนะไดมอเหรอ ไดมอสไดมอ มา ยืนรอเลยครับ ฟันรอด้วย ฟันรอฟันรอ น่าจะ4 ชุดนะครับอันนี้พี่ยังไม่ได้ลงมารีวิวหรอกไม่ได้ลงมาสำรวจ พี่ดูแผนที่แล้วก็ลงมาเลยอ่ะ เพราะว่าเวลาน้อยมากนะครับวันนี้ทำงานกะดึกเนาะนี่เอาช่วงเบรก1 ชั่วโมงมา โอเค เหมือนจะไม่ค่อยยากครับผมดันนี้เหมือนจะง่ายๆเนาะ เรียบร้อยครับ โอเคตรงนี้มีกล่องพรีเมียม1 กล่องครับผมนี่กล่องนี้เลยมั้งเนี่ย ด่านนี้มันง่ายดีเนาะ ใช่ด้วยครับผมได้ไททันโบอาลังลุงอะไรเนี่ยก็คือพรมงูนั่นเอง ทางก็ไม่ซับซ้อนนะครับ พี่ว่าถ้าต้องการเก็บแค่ element นะ ไม่แบบว่าของเทคครบแล้วต้องการเก็บแค่ element อ่ะดันนี้เหมาะเลยครับผมเพราะว่ามันง่าย ห้องด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยจะมีห้องของไอ้ raptor อยู่นะครับใครต้องการชิป raptor ก็ไปเอาได้ แต่อันนี้เราจะไปที่ห้องไอ้ รู้สึกก็จะเป็นห้อง Jungle Knot ซึ่งเป็นงูกับตะขาบนะครับแล้วก็ถึงห้องบอสแล้วคงไม่ได้ขึ้นเป็นห้องด้านบนนะครับ ไปกันต่อเลยเรา เกือบไปแล้วน้องเห็นไหม นิดเดียวเอง ประตูนี้ก็น่าจะเป็นประตูตึ้งหายนะครับรอมันตึ้งหนึ่งแล้วก็วิ่งได้เลยเนาะ ผมเมื่อกี้เกือบเลย <laughs> เฉียดปลายจมูกไปได้ไงวะ สำหรับดันอื่นๆนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลงให้เป็นทุกๆตอนเย็นก่อนที่ dungeon จะมาแล้วกัน ไป สัตว์เยอะอยู่นะพี่เห็นสัตว์4อย่างเลยนะครับตามทางเนี่ยจะมีไอ้ตัวเนี้ยตัวให้ออกซิเจนนะแล้วก็อีหมู แล้วก็ไปเป็นม้า แล้วก็อะไรอีกตัววะจำไม่ได้วะ ไปทางไหนวะเนี่ยทางนี้ เป็นม้าแล้วอะไรอีกตัววะน้องจำไม่ได้วะ โอเคเดี๋ยวเจอแล้วจะบอก น่าจะห้องนี้นะน่าจะห้องนี้นะครับผม โอเคครับผมห้องนี้ต้องใช้ใส่เป็นชุดเหล็กเนาะ เพราะว่าเป็นห้องตะขาบกับไอ้งูนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกพี่กลัวชุดเทคพี่แตกไง โอเคพร้อมครับผม ไปกันจังหวะนี้ ต้องเข้าไปนู้นหรือเปล่าไป ห้องนี้นะครับจะเป็นบอสงูนะครับ รองบอสจะเป็นตะขาบ งูอยู่ไหนก็ไม่รู้พี่ยิงธงเดช อุ๊ย โดนเลยว่ะ งูอยู่ไหนวะงูอยู่ไหนวะ แล้วห้องมันเล็กว่ะน้อง วิ่งหางูกัน เอ้ยอยู่ไหนวะอุ๊ยโดนเหมือนจะโดนงูฉก อุ้ยโคตรเยอะเลย เอ้า ยังไม่เห็นงูเลยน้อง งูอยู่ไหนวะ เห็นแต่ตะขาบวะ แล้วยัวเยียมากเลยอะวิ่งไม่พ้นอะ หางูแป๊บน้อง หางูไม่เจอเลยวะ อย่างนี้มันก็เกิดเรื่อยดิวะ งูอยู่ไหนวะ พี่ยังหางูไม่เจอเลยวะ งูปะวะ ยังไงตัวเขียวตัวเขียว มันมาแล้วมันมาแล้วนี่ไงงูเจองูแล้วเจองูแล้ว บ้าบอว่ะนั่นก็คล้ายกันด้วยนะ ไหนวะงูอยู่ไหนวะ งูอยู่นู่นนะน้องเอามีดแม่งเลยกู งูไอ้งูไอ้งู โอเคงูตายแล้วน้องต้องเอามีดว่ะ ที่เหลือก็ตะขาบแล้วครับ ห้องนี้น่าจะยากสุด โดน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 โดดโดดโดด หมดยังวะ คือเยอะจังวะ โอ้เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย มาไหนล่ะ น่าจะเหลือตัวนึงนี่ไง เรียบร้อยครับผม โอเค แม่ ไม่ง่ายนะครับห้องนี้นะ แล้วห้องมันแคบด้วยครับ ต่อไปที่เหลือก็ห้องบอสละห้องบอสอยู่ไหนวะนู่นหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นห้องบอสแล้วน้อง โอเคใช่ บอสดันนี้นะครับรู้สึกจะเป็นบอสกบเลียล้มนะครับ พี่ชอบนะบอสกบมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับไล่ฟันสนุกดี โอเคครับผมกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ใครมี quest weekly dungeon นะครับ อย่าลืมกดรับนะเพราะขอให้ element 2เท่านะครับ มันน่าจะได้45หรือเปล่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ อันนี้นะครับพี่ใช้วิธีวิ่งไล่ฟันเลยแล้วก็พยายามกดยาสลบเอานะ ยากันสลบไม่ใช่ยาสลบฟันฟันครับผม ฟัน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  อย่าหนีดิ กดยากันสลบครับผม ไหนวะอยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ หิวน้ำก็ไม่กู ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยอย่าหนีได้ไหมเนี่ย ฟันครับผมฟันอย่างเดียวฟันอย่างเดียวฟันอย่างเดียวครับผม มาดักทางหน้าฟัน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  15,000แล้วเรียบร้อยครับผมอะไรตายวะเอ้าแมลงปอตาย <laughs> แต่มันขึ้นคำว่าเดทน้องนึกว่าตายเลยไวแท้ ฟันฟันอุ้ยหิวน้ำหิวน้ำ ฟันดิวะยืนดูมันทำไมฟันฟัน 7,000 พวก5,000แล้วจะหนีไปไหนมึงไม่รอดหรอกไอ้กบจะไปทำกบพันอ้อยครับผม ฟันฟัน500เรียบร้อยครับผม <laughs> เรียบร้อยพร้อมหลับครับผม โอเคน่าจะผ่านแล้วละมั้ง รอตื่นครับ โอเคนะครับผมหลับได้ก็ตื่นได้นะครับสำหรับ dungeon นี้นะครับเผอิญว่าพี่ทำงานอยู่เนาะถ้าเกิดว่ามีอะไรมันติดขัดหรือว่ามันขัดหูขัดตาก็ขออภัยนะครับผมเดี๋ยว dungeon ต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ โอเค แล้วพบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ